ตรงนี้ผมอยากจะทราบว่ามันมีผู้ประกันตนใน3ลักษณะนะครับ ซึ่งประกันตนในมาตรา 3339 นี่ผมเชื่อว่าไม่ได้น้อยกว่า บัตรทองนะฮะเราคิดว่าเรามีไม่คืออย่างน้อยที่สุดคือมีความเท่าเทียมแต่เรามีข้อดีกว่าว่า ในขณะที่คุณรักษาพยาบาลเสร็จไม่ว่าคุณจะป่วยหรือคุณจะบาดเจ็บนะครับหลังจากที่คุณอยู่ในช่วงพักฟื้นทางประกันสังคมเราก็มีการดูแลให้นะครับซึ่งทางสปสช.หรือบัตรทองไม่มีในส่วนนี้แน่นอนคือให้แค่เพียงรักษาพยาบาลเพียงอย่างเดียว ส่วนในเรื่องของมาตรา 40 ก็เช่นกันครับเราอาจจะไม่มี การดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลตรงนี้เราก็อยากจะให้พวกท่านไปรักษาในเรื่องของบัตรทองหลังจากมีการรักษาพยาบาลเสร็จเรียบร้อย ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เราก็จะเข้าไปดูแลท่านหลังจากที่ท่านรักษา ช่วงท่านอยู่ในช่วงของการพักยังไม่สามารถที่ไปทำงานได้ ประกันสังคมในมาตรา 40 ก็จะเข้าไปดูแลพวกท่านเป็นลักษณะรายเดือนหรือท่านพิการหรืออย่างไรเราก็มีการนำประกันสังคมไปดูแลท่านจนกระทั่งท่านเสียชีวิตนี่คือสิ่งที่เป็นส่วนเสริมแต่ถ้ามาตรา 3339 เราดูแลไม่ได้น้อยกว่าสปสช.ไม่ได้ดูแลน้อยกว่าบัตรทองแน่นอนครับอันนี้ก็ขอยืนยันนะฮะมียกเว้นมาตรา 40 เพียงมาตราเดียวซึ่งขอให้ท่านไปดูแลรักษาพยาบาลในเรื่องของบัตรทองหลังจากนั้นประกันสังคมตามมาตรา 40 ก็จะไปดูแลท่านหลังจากท่านรักษาพยาบาลเรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะ เป็นผู้รับช่วงต่อจากบัตรทองครับ